ความเป็นจริงอะสอนอะไรก็ตามพิสูจน์ได้ ไม่ว่าจะลายเส้นซาไลหรือความเป็นจริงของน้ำยาอะไรก็แล้วแต่ ของโจนี่คือมาเรียน turn อ่ะโจคุยเรื่องคิ้วตัวเองหน่อยล้างแล้วเป็นยังไง ไม่ได้เตรียมกันมานะสาบานไม่ได้คุยกับโจมาก่อนนะ
ครับปกติคิ้วจะเข้มนะครับผมเป็นลายเส้น
อ๋อ อืม แล้ว
เข้มแบบที่ดูไม่ดีนะครับมันจะเข้มแบบไม่มีมิติ
อือหือ
ลายเส้นแบบดูไม่เป็นโครงคิ้ว
ตอนแรกๆที่ไปทำคิดว่าเป็นยังไงฮะ
คิดว่ามันจะดูดีดูสุภาพ
ณเดชน์
พอทำแล้วไม่กล้าจะเดินก้มหน้าครับผม
มันเห็นณเดชน์เหรอ นี่คุณรู้ป่ะคุณมองไกลๆโจดีขึ้นไหมอ่ะจ๋า
ค่ะดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นเยอะค่ะ
จากที่เราเห็นครั้งแรกเป็นไง
เยอะโอ้โห
คนละเรื่องเลยเนาะ
เรื่อง
ต้องไปดูคิ้วโจย้อนหลังค่ะมีวิดีโอด้วย
น่าดี
เราล้างกันแบบมันมาก
ตอนนี้ยังโอเคกว่าใหม่ๆ
มือใครบ้าง
มากมาก
ยังมีวิดีโอในคลิปใน YouTube อยู่
ล้างรอบเดียวเหรอคะอาจารย์
ครั้งเดียว
โอ้
อ้าวถามมาสิเป็นแผลเป็นไหมครับ
ไม่เป็นครับผม
1,000,000%ให้ยืนยันเลย เป็นไหม
จากที่เป็นแผลเป็นก็ดีขึ้น
เพราะว่าอะไรคะ shooting cream ตัว shooting กับตัว scar care มันจะช่วยลดความเป็นแผลเป็น
เพราะตัวนี้นะคะ
แล้วความแดงลดลงเยอะมาก
ค่ะ
ตัวนี้ถ้าซื้อไปหลายๆชุดเดี๋ยวเจ๊แดงส่งไปให้ คุณต้องใช้ชุดหนึ่งในร้าน คุณต้องให้ลูกค้ากลับไปทุกคน ถ้าไม่เอาไปไม่ต้องขายไม่ต้องทำให้บอกเลย ลูกค้าต้องเอาไปใช้ถูกไหมคะเหมือนโจเอาไปใช้เนี่ย เพื่อนอยู่ด้วยกัน4 คนที่มาเรียนรอบที่แล้วเรื่องเชิญมันรอบที่4เห็นไหมว่าโจไม่เป็นแผลเป็นเลยจริงไหมคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเขาเป็นอยู่แล้วอย่างคุณเพนหางคิ้วคุณเพนเป็นอยู่แล้วเพราะโดนสกรีนมา ยังเป็นเหมือนเดิมไหมเป็นเหมือนเดิมถามว่าเกี่ยวกับน้ำยาไหมไม่เกี่ยวเนี่ยเห็นชัดไหมอาจารย์ล้างคิ้วให้ดูไม่ต่ำกว่า2 คนต่อรอบ ของคุณเพนเป็นแผลเป็นเพราะเขาอัดสกรีน ตรงหางคิ้ว มันเป็นเขาอัดใหญ่มากแล้วลึก ถามว่าจะให้มันหายไปโดยจากเราเลยเป็นไปไม่ได้แต่มันดีขึ้น ของโจไม่เคยอัดสกรีนมาก่อน ไม่เคยแก้ที่ไหนมาก่อนเจอน้ำยาเราปุ๊บจบเลยไม่เป็นอะไรทั้งทีอย่าง แผลเป็นที่เคยขีดไว้นูนๆยุบลงด้วย
ยุบลงครับ
ใช่ อันนี้คือข้อดีน้ำยา ที่ใช้กันทั่วไป 90% ไม่มีตัว shooting